สวัสดีเจ้า น้องจื้อเด็กหญิงสุธิดาโสภากุล ชื่อเล่นชื่อน้องวุ้นเส้น อายุ สิบสอง ปี อยู่โรงเรียนเทศบาลวัดศรีปิงเมืองเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ จี เอ็ม ศูนย์ ห้า น้องวุ้นเส้นนะฮะ วันนี้น้องๆมาจากแต่ละที่แต่ละถิ่นนะฮะ แต่ว่ามีหัวใจดวงเดียวกันฮะ จะมาพิชิตมงกุฎ เครื่องเงินของเรานะฮะ มาที่ ความงามในแบบฉบับหนูน้อยบุพชาติล้านนาครับ และรุ่นนี้ไม่มีรางวัลขวัญใจมหาชนด้วย ไม่รู้ว่าใครจะเข้าเป็น top five ของเรานะฮะเข้าสู่การตอบคำถามในช่วงต่อไป จี เอ็ม ศูนย์ หก น้องลิต้า เด็กหญิงชาลิดาโฮปอายุ สิบ ปี
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ สำหรับหนูนะคะเป็นดอกมะลิค่ะ เพราะดอกมะลินะคะ ขาวสะอาด บริสุทธิ์ เหมือนตัวหนูเองค่ะ ที่คิดดี ทำดี ใจบริสุทธิ์ ขอบคุณค่ะ
นี่คำตอบของหมายเลขห้าฮะน้องวุ้นเส้นนะครับ ไปกันต่อที่ จี เอ็ม ศูนย์ หก ครับลิต้า เด็กหญิงชาลิดาโฮป